โอ้ยเฮียแหลกเลยตอนนี้นะ
อ้อมมาข้างหลังสองคนโอเควนกลับไปข้างหน้าวนไปวนมาอยู่เนี่ย ตอนนี้อยู่ตรงฝั่งซ้ายทั้งหมดเลย ตอนนี้อยู่ตรงฝั่งซ้ายทั้งหมดไม่แน่ใจนะว่าคนอยู่ฝั่งซ้ายหรือเปล่าไม่ไม่ไม่
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
โอเคอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลย ฝั่งซ้ายสามคันมีอยู่หนึ่งสองสามสี่มีอยู่ห้าคน
ไม่ถึง โจเซฟโจเซฟเฝ้าไว้นะ
ฝั่งซ้ายสามคันมีอยู่สี่คนนะ
อยู่สอนอครับ
โหแล้วใครหยุดป้อมไว้
ฝั่งซ้าย
ไดโนไดโน
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายสามคันมีอยู่ห้าคน โว้หกคน โอเครถระเบิดหนึ่ง รถระเบิดหนึ่งโอเคตอนนี้ ตอนนี้อ้อมมาอ้อมข้างๆมาอ้อมข้างๆมาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อยู่อยู่ตรงฝั่งซ้ายสี่คนแล้วก็อ้อมมาข้างหลังอีกหนึ่ง
ระวังหลังด้วยระวังหลัง
ป้อมระวังด้วย โอเคข้างหลังอ้อมมาแล้วนะข้างหลังอ้อมมาแล้วอยู่ตรงโกดังอยู่อยู่ตรงทางขึ้นอยู่ตรงทางขึ้นเห็นไหมนะอ้อมมาสองคนเลยอ้อมมาสองคนเลยคนเลย
ฝั่งนะ
เออยิงเลยพี่รันนั่นแหละโอ้โคตรเฟี้ยวพี่โคตรเฟี้ยวใช้
สวย
Desert ยิงด้วยเฟี้ยวจัด ตอนตอนนี้เริ่มกูเข้ามาแล้วโอเคดาวหนึ่งโอเคดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอ่อ ดาวดาว
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งมีคนใช้ เอ็ม ซี เอ็ม หนึ่ง แล้วก็พี่มิ้นดาวหนึ่ง พี่มิ้นดาวพี่มิ้นดาวดาวหนึ่งดาวดาวสองดาวสาม ดาวสามข้างๆอีก ข้างๆตอนนี้ยังไม่ดาวนะข้างๆตอนนี้ยังไม่ดาวแต่ข้างหน้าตอนนี้คาดว่าน่าจะดาวหมดแล้ว โอเคซ้ายดาวหมดซ้ายดาวหมดย้ำอีกทีซ้ายดาวหมดไปไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลัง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 
ขวาขวา มีขวาหนึ่ง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังแบ่งมาสองคนพอเหลือไปข้างหน้าด้วยแบ่งมาสองคนพอ โอเคข้างหลังเหลืออีกสองคนนะข้างหลังอยู่ตรงทางขึ้นของสนามบินเหลืออีกสองคนนะเหลือแค่สองคนนะตอนนี้เอ่อทางเรามันยังไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ โอเคตอนนี้ดาวดาวดาว
ติดกรงเหล็ก
ไอ้เหี้ยผมไม่กล้าอ้อม
ติดกรงเหล็กเอ่อเดี๋ยว หนึ่งสอง
เหี้ยหมอไอ้สัตว์
เอ่อรั้วแตกรั้วขวาแตกรั้วขวาแตก
โอ้ยอ้อมไปแล้วอ้อมไปแล้วคนนึงอะมันไม่
รั้วขวาแตกนะรั้วขวาแตกนะ
หายละอ้อมไปแล้วคนนึง โอเคขึ้นรถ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 วนกลับไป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 ยิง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 รถเลยยิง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 รถเลยโถมไปที่รถเลยโถมไปที่รถโถมไปที่รถเออเออโถมไปที่รถ ตอนนี้อยู่ข้างๆอยู่ทางขวานะ โอเคตอนนี้อยู่ข้างๆ
ไอ้เหี้ยแล้วหมอแม่งวิ่งบังโอ้
โอเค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  ตอนนี้วิ่งออกไปตรงข้างๆสนามบินโอเคดาวหนึ่งเรียบร้อยแตกหมด
ดาวหนึ่งแตก เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
เหลือคนนึง
อ๋อ หมออันนั้นหมออันนั้นหมออันนั้นหมอ
ดัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อามิอามิ
หมอ
ไหนคนไหนวะ โอเคโอเคโอเคเหลืออีกคนนึงอยู่ข้างๆสนามบินตอนนี้อยู่อ่าตรงที่เขา
อย่าเพิ่งชุบชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ตายแล้วชุบไม่ได้
ตายกันอะ อยู่ข้างๆ
หมอตายหมอตายหนึ่ง
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยหมอตาย
ขี่ไปชนเขาดิ เออนั่นแหละข้างหลังเออเออเออศูนย์สามเฟี้ยวมากนั่นแหละยิงเลยยิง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 
เชี่ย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 ทำไมพี่โดนยิงวะ
ศูนย์สามยิงศูนย์สามยิงเดี๋ยวโถมมามาเลยเดี๋ยวโถมมามาเลยเอาชิบหายเอ่อเจ้าหน้าที่ดาวหนึ่ง เราดาวหนึ่งเราดาวหนึ่ง เราดาวหนึ่งของเขาเหลืออีกหนึ่งคนนะอยู่ข้างๆนะต้องคือคือตรงเนี้ยใครก็ได้มาเอาเอารถมาไว้ตรงยูชิบ้าหน่อยยูชิบ้ายุทธศาสตร์ดีมากยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
โอ้ยไซเชี่ย ดาวดาวดาว
โอเคเคลียร์
เหลืออีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคน
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งพี่
ฮะ ไหนวะ
เหลือหนึ่งคนไกลสุดเลย
ขวาขวาสุดเลย
ตายแล้ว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 โอ้ย
ไม่ไม่
ยังยังยัง
โอ้ยโอเคอีกสองคนเหรอ
สองคนสองคน
โอเคเอาตอนนี้อยู่อีกสองคนอยู่ตรงอ่าข้างๆทางขวา นั่งอยู่สองคน โอ้ยเฮียการยับเลยสัตว์
ขอกำลังสมทบหน่อย
แตก เหลือคนหนึ่ง
กดไว้กดไว้
โอเคเหลือคนนึงเหลือคนนึงกดให้รถระเบิดไปเลย
มันไม่ระเบิดเลย
เอาออกมาแล้วออกมาแล้วยิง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 เออเคลียร์
แตก
เคลียร์เคลียร์ยัง
เคลียร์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 
เคลียร์ยัง เคลียร์แล้ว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 
สับสับสับไฟสับไฟ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว stop เออ
Buddy left your channel.
เยสชนะไหวเฮีย
ไอ้ผมผิดผมนะ
เหี้ยหมอแม่ง ไอ้เหี้ยหมอแม่งมาไก่เคียแม่งวิ่งฝ่ากระสุนกู